กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการซอยให้ดูฮ่า ซอยซอยซอยวันนี้เราจะมาพูดถึง เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หลังจากใช้งานมานานมากๆนะครับ น่าจะเกือบปีนะครับ เพราะว่าผมยังไปเคลมได้อยู่ รุ่นนี้เนี่ยผมซื้อมาเป็นรอบที่สามนะฮะ แล้วก็ใช้ เอส ยี่สิบสอง Ultra คู่กันไปด้วย แล้วก็กลับมาใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เพราะว่ารูปทรงมันยังเป็น character ของตระกูล S อยู่ ตัวนี้มันเป็นโน้ตไปแล้วนะครับ แล้วก็การจับถือเนี่ยโอ้มันโค้งมันสวยจริงๆ แล้วก็เป็นตัวแรกของหลายๆ ฟังก์ชันที่ใส่ลงมา แล้วเขาก็ port ซอฟต์แวร์ใหม่ของ เอส ยี่สิบสอง Ultra มาให้ด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าราคาตอนนี้น่าเล่นมากๆนะฮะ มือสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าๆสองหมื่นคุณได้ตัวท็อปกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหครบวิดีโอดีมาก ตัวนี้ถ้าใครยังอยู่ในประกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนทั้งแบตเปลี่ยนทั้งชุดกล้องมาใหม่นะครับ เปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับ เป็นอะไรก็ไปเคลมเขานะครับ ขอบเครื่องลอกอะไรไปเคลมเขาก็อันนี้เคลมมาแต่ว่าขอบเครื่องผมยังไม่ได้เคลมนะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ลอกไม่อะไรนะ ข้อดีจุดแรกเลยก็คือจอสวยมาก จอเนี่ยตัวนี้อาจจะ peak brightness ไม่เท่าตัวนี้ พันห้าร้อย เอส ยี่สิบสอง Ultra พันเจ็ดร้อย แต่ต้องบอกเลยว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยสว่างตาแตกอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกลัวครับซัมซุงจอตัวท็อปเนี่ยโหคุณใช้ได้นานๆ สามสี่ ปีฮะ เอาง่ายๆว่ากว่ารุ่นรองเนี่ยเขาจะพัฒนาจอมาให้มันเท่าตัวนี้นะครับ ผมว่านานมากครับ ทั้งสีสันการจูนสี panel ที่ใช้ แล้วก็ยังเคลมจอได้อีกนะครับ ถ้าในเวลา หนึ่ง ปีคุณจอเบิงจอ burn อะไรเนี่ย คุณไปเคลมศูนย์ก็จะเคลมให้ เอาเป็นว่าจอเนี่ยโหการ touch ไหลลื่น คุณไม่ต้องมาเสี่ยงเลย เพราะว่ามาตรฐานจอของซัมซุงตัวท็อปอะเราไม่พูดถึงเรื่องจอเขียวจออะไรนะ แต่เราพูดถึงชั้น touch อะไรพวกเนี้ยคือมันสุดอยู่แล้วครับ จอมันเป็น One Glass Solution มันบางสุดๆ แล้วมันก็สู้แสงดีมากมันสะท้อน อย่างตัวใหม่มี สิบสอง S Ultra เนี่ยเขาเคลมความสว่างไว้เยอะ แต่ไปใช้จริงมันก็ไม่เรียกเรียกว่าสู้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเรื่องจอเสียจออะไรเนี่ยคุณต้องไปดูอีกทีนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งแต่ว่าเรื่องของพวกเนี้ยมันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเอาจอนี้ไปเทียบกับ ยี่สิบสอง Ultra นะครับถ้าไม่แตกต่าง ดูคอนเทนต์ทั่วไปคือสวยมากๆครับ เอาเป็นว่าจอเนี่ยมันยังรองรับดี ผมใช้มานะฮะปีประมาณปีหนึ่งนะ จอไม่ burn ไม่อะไรนะครับ อันนี้ต้องดูอีกทีว่าคุณใช้งานยังไง เปิดแสงสว่างสุดๆ ตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมใช้โดยปกติไม่เป็นปัญหานะครับ ยังไม่พังยังไม่เป็นอะไร ไม่เขียวไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะ นี่คือเรื่องของจอ ข้อที่สองคือรูปทรงครับ รูปทรงเนี่ยคือแหวกแนวเลยนะครับ รูปทรงตัวนี้เนี่ยมาเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยคนแบบว้าวมากนะครับ คนโอ้ยอดวิวรีวิวเราไปเกือบล้านวิวนะครับ เพราะมันเป็นตัวหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนเยอะมาก เพราะตัวเนี้ยพอมันเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra ก็เหมือนกับเอาดีไซน์โน้ตมาทำแทนนะครับ มันดูไม่แตกต่างเท่าไหร่ มันดูไม่ค่อยว้าว แต่พอมันเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย มันดูเป็นตัวท็อปจริงๆ ก็มี housing กันเลนส์แบบนี้นะครับทำให้เวลาเราไปถ่ายแสงยากๆอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยสะท้อนเข้าเลนส์เท่าไหร่ ถ้าคุณไปเทียบกับ iPhone เนี่ยผมใช้เมื่อก่อน สิบสอง Pro Max เนี่ย ตัว housing เนี่ยดีมากเขาทำกรอบมาคุมให้เลนส์มันไม่ได้ยื่นออกมานะครับ มันอยู่ข้างใต้ ผมว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าค่อนข้างดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เวลาคุณไปถ่ายไฟนีออนนะ iPhone เนี่ยสะท้อนมาเหมือนกับเหมือนกับภาพแบบ copy มาเลยอะสะท้อนไฟมาเข้าหน้า ตัวนี้คือตัด reflect แสงออกคือค่อนข้างดีมากนะครับ ใครที่อยากดูเรื่องนี้ก็ไปดูที่รีวิวเต็ม เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ในช่องใหญ่ได้นะฮะ แล้วมันจับถนัดมือกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ค่อนข้างเยอะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นรูปทรงตัวท็อปมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ข้อที่สามครับ การอัปเดต อัปเดตนานมาก ตัวนี้ได้รับการอัปเดตแล้วนะครับ ก็เป็น One ยู ไอ ตัวใหม่เท่า เอส ยี่สิบสอง Ultra มีโหมดมาให้ ยิ่งเพิ่มโหมดกล้องมาเป็น Studio Mode นะฮะ เป็น Portrait Studio โห ถ่ายได้ดีมากฮะ ถ่ายได้ดีกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็กล้องก็ดีกว่าเดิมด้วย โหมดต่างๆนานา Labs Mode ก็มีมาให้ก็ได้เข้า เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ก็คืออัปเดตฟังก์ชันฟีเจอร์พวกนี้ ยิ่งเป็นพวกปากกาที่หายห่วงทำมาได้ดี แต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันต้องเก็บปากกาแยก เอส ยี่สิบสอง Ultra มันเก็บปากกาในนี้ได้ แต่ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยปากกามันด้ามใหญ่ มันจับถนัดกว่า ข้อที่สี่นะครับ ตั้งแต่ใช้มาครับเคสแบรนด์ดังเนี่ยโหเยอะมากแล้วก็ลดราคาอย่าง ยู เอ จี อย่าง Spigen โอ้ยมีหลายแบรนด์มาก ๆ ที่ผมซื้อมาใส่นะครับ Ringke อะไรพวกนี้ผมชอบ ปีที่ลึกลงราคามันก็ยิ่งถูกลงเคสพวกนี้นะ accessory ฟิล์มกระจก พวกนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอ่ะ หาเปลี่ยนหาใส่ง่ายนะครับ มันก็ช่วย save เครื่องของคุณนะครับ บางทีฟิล์มกระจกแต่โหสั่งจากจีนนาน กล้องถ่ายภาพดีมาก ๆ ตัวนี้ยังถ่าย แปด เค ได้อยู่ แต่ล่าสุดที่ผมมา test กับ ยี่สิบสอง Ultra เนี่ย แปด เค กับ ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยค่อนข้างคมกว่า คือ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยเลนส์หลักเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มการถ่ายกลางคืนที่ดีขึ้นนะครับ รับแสงได้มากขึ้นสีสันมันจะดี เขาเรียกว่า Nightography เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยแล้วก็การสั่นมันจะดีขึ้นกว่า Gen เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อีกนิดนึง แต่ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยอัปเดตมาแล้วนะครับ แม้ว่าตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยเขาเรียกว่ามีความใกล้เคียงกันดีกว่า แต่ว่ามุมมองก็ยังแคบกว่า ยี่สิบสอง Ultra เล็กน้อยนะครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra พัฒนาเรื่องมุมมองภาพกว้างขึ้น ฉะนั้นเวลาการถ่ายรูปวิดีโอมันก็จะกว้างขึ้นกว่า ยี่สิบเอ็ด Ultra แต่ก็ไม่ได้ว่ากล้องมันไม่ดีกล้องนี่ถือว่าดีมากๆ เน้น contrast สีดีนะครับ contrast จะจัดกว่า ยี่สิบสอง Ultra ยี่สิบสอง Ultra นี่จะเปิดเงามากกว่า สีจะสดใสจะแบนกว่านิดนึง แต่ ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะให้ feel แบบถ่ายมีเงา มี detail มี contrast ที่คมเข้ม แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยถ่ายได้ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น gen แรกด้วยที่เป็น Ultra Wide Auto Focus นะครับ มันก็จะมีปัญหาหน่อย เดี๋ยวเราไปพูดถึงข้อเสียแล้วกัน พวกโหมดถ่าย macro เหมือนกันกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra แต่ว่าจะมีชุดเลนส์ตัวเลนส์หลักนะเลนส์หลักเลนส์ tele ที่ระยะมันต่างกันเล็กน้อยนะครับผม แต่เอาง่ายๆนะ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่เนี่ยโหแม่งถ่ายได้คมมาก แล้วผมไปเปลี่ยนชุดกล้องเลนส์ใหม่มาโหถ่ายคม โฟกัสเนี่ยอาจจะสู้ ยี่สิบสอง Ultra ไม่ได้ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้เป็นมาตรฐานของ ร้อยแปด ล้านพิกเซลนะฮะ ไม่ได้ช้าจนเกินไปก็มันจะไปแตกต่างเรื่องการถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับ เรื่องเลนส์ Ultra Wide ที่มันเป็น auto focus ด้วย แล้วก็กล้องหน้าเป็น สี่สิบ ล้านนะครับ gen เดียวกันกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra เลย แต่ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยรู้สึกว่าตัวไมครอนมันจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านิดหนึ่งครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไมครอน ซึ่งเอาในความเป็นจริงมันไม่แทบไม่ต่าง แล้วกล้องหน้าของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีการถ่ายที่ใกล้เคียงกล้องหลังก็คือออกมาเนี่ยจะเป็นโทนแบบพวกกล้อง compact อะขนาด หนึ่ง นิ้วอะมันจะมี contrast มีอะไร อันนี้แล้วแต่ชอบคุณไปดูตัวอย่างกล้องหน้าสัก สาม รูปเดี๋ยวผมขึ้นมาเทียบให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยจะเปิดเงานะครับ เปิดเงาเปิดฟ้าแบบใสๆเคลียร์ๆแต่ ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะเป็นโทนแบบมี contrast มีอะไร อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ก็อัปเดตมาได้ค่อนข้างดี อัดวิดีโอ โฟร์ เค สี่ เค หกสิบ หน้าหลังได้ แปด เค ได้สลับเลนส์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เลนส์มันแพ้ เอส ยี่สิบสอง Ultra ไม่เยอะนะครับในการซูมตัวนี้อัปเดตมาแล้วนะครับของการซูมการอะไรไปดูรีวิวเต็มแล้วกัน ผมจะทำรีวิวเต็มลงช่องใหญ่เป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra versus เอส ยี่สิบสอง Ultra ในปีล่าสุดว่ามันพัฒนาซอฟต์แวร์มาล่าสุด มันเป็นจังไดแล้วนอกความหักนะฮะเอาเป็นว่ากล้องก็ยังเหลือๆครับ ยิ่งเป็นงานวิดีโอครับ ถ้าเทียบกับ Android ที่ออกใหม่มาเป็นตัวท็อปปีนี้นะครับ ผมว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ยังตบอยู่ดีนะครับ คืองานวิดีโอมันค่อนข้างจะเสถียร แล้วเขาเรียกข้อมูลมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ แล้วก็การรับสัญญาณดีมากครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก อี นะครับ จับ Wi-Fi เต็มเลย ผมไม่แน่ใจว่าด้วยการที่ผมไปเปลี่ยนแบตมาหรือเปล่า อย่างว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันเสื่อมตามกาลเวลาใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าเออมันทำเข้ามาได้ดี แต่ว่าการจับสัญญาณ ห้าจี ก็ยังเป็นรองค่ายอื่นอยู่นะครับ Android แล้วก็ข้อ เจ็ด ครับ รองรับการใช้งานฟังก์ชันปากกา แปลภาษาทุกๆ อย่างเซ็นเอกสารพวกนี้เป็นมือถือหนึ่งเดียวในตลาดนะครับ ที่เป็นตัวท็อปมีปากกามาให้ในตัวรูปทรงแบบนี้นะครับอืมแล้วก็เป็นจอที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับในการใช้งานกับปากกาที่มี latency ที่ต่ำมากๆ แล้วก็เขียนติดมือนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นต้องซื้อแยก ซื้อแยกแล้วก็ชั้น panel กับชั้นปากกา มันเขียนมันไม่ค่อยติดมือเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาทำมายาวนานเนิ่นนาน มี DeX Mode เวลาคุณเสียบเข้ากับคอม คุณโอนฝถ่ายไฟล์ง่ายมาก ปกติคุณเสียบเข้าคอมปุ๊บใช่ไหมมันจะโหลดนาน เวลาเราคลิกดูรูปเงี้ยเราต้อง Copy มาก่อน ถึงจะไปคลิกดูรูปถึงเร็วใช่ไหมแต่นี้พอมันมี DeX Mode ครับเรากดเข้าไปใน DeX Mode คือมันต่อปุ๊บมันขึ้น DeX Mode ขึ้นมาหน้าคอมเลย เราก็กดดูได้เลยปุ๊บรูปตัวอย่างก็จะโชว์เลย เราจะรู้ว่าเราจะควรเลือกรูปไหน เราเลือกรูปไหนเราก็แค่ลากจิ้ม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 แล้วเราก็ลากมา มันจะดูง่ายมากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าพวก MacBook เนี่ยเขาหยุดพัฒนา DeX Mode แล้วนะครับ แต่ถ้า Windows นี่ยังอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็ใช้ถ้าใช้ Mac ก็ใช้เวอร์ชันเก่าไป Windows ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ยิ่งใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเรื่อยๆ คุณจะต่อ DeX Mode เพื่อเล่นเกมบนหน้าจอคอมก็ได้ หน้าจอพวกนี้ก็ได้ display ที่มันต่อได้นะครับ คุณเล่นเป็นจอใหญ่ๆ หรือจะทำ DeX Mode เพื่อ present งานอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะสะดวก ใช้ปากกาใช้ตัวมันเป็นเมาส์ก็ได้นะครับถ่างหุบเลื่อนปุ๊บปั๊บใช้เป็นปากกาวาดนะครับวาดไปโชว์จอใหญ่ก็ทำได้เสนองานนู่นนี่นั่นทำได้นะแล้วก็ข้อ แปด ครับ Ecosystem ตัวนี้เนี่ยผมใช้ SmartThings เนี่ยมีผลอย่างมาก เวลาคุณใช้ทีวี Samsung ผมเพิ่งซื้อทีวี Samsung คิว เจ็ดสิบ เอ มาลดราคาดีมากเลย ยี่สิบห้า นิ้วนะครับเขาจะมีแอปชื่อว่า SmartThings SmartThings เนี่ยสามารถสั่งใช้มือถือเราเป็นรีโมททีวีนะครับตั้งเปิดปิดเปลี่ยนช่อง แล้วก็ใช้มือถือเราในการพิมพ์ได้แทนคีย์บอร์ด ไม่ต้องต่อคีย์บอร์ด มีมือถือ Samsung เนี่ยต่อ SmartThings เข้าไป ไม่ว่าคุณจะ search ค้นหาอะไรในทีวีใช่ไหมเวลาคุณเข้าซ่องช่อง search นะครับมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อกับมือถืออ่าคุณคลิกแค่ช่อง search นะครับมันจะขึ้นมือถือ คุณพิมพ์จากมือถือเลย มันแบบทำงานแบบ seamless รวดเร็วมากครับ แบบปุ๊บปุ๊บมันขึ้นปุ๊บเราพิมพ์ เราไม่ต้องมาแบบมานั่งกดพิมพ์อย่างที่เป็น Magic Remote เนี่ยง่ายเลยใช่ไหมคือสามารถเลื่อนรีโมทแล้วก็กดตัวอักษรได้นะครับ คือมันต่อโดยตรงเป็น SmartThings แล้วยังสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาพวกเครื่องดูดฝุ่นนู่นนี่นั่นคุณสามารถดูได้อย่างแอร์ล่าสุดแอร์ซัมซุงนะครับซื้อมาติดแอร์ซัมซุงก็จะสามารถใช้โหมดได้ สามารถตั้งผ่าน SmartThings ว่าแบบระยะเวลากี่กิโลเมตรก่อนที่เราจะเข้าบ้านสมมติมันฤดูร้อนเนาะเข้าไปมันต้องไปเปิดแอร์อีกโหบางทีเรา มีลูกน้อยเกิดมาเขาอาจจะป่วยก็ได้เดินฤดูร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรเงี้ยเวลามันเข้า area บ้านปุ๊บเนี่ยแอร์มันจะเปิดทันทีเนี่ยสั่งผ่าน SmartThings ได้หรือเราเซตได้ คือพวกเนี้ยมันจะสามารถเซตได้นะครับ อันนี้คือ Ecosystem ของเขาซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอพวกหูฟังอะไรพวกเนี้ยมันยังเป็นการสวิชกันแบบ auto มัน friendly มากนะครับ ถ้าถามว่าอะไรมันใช้ง่ายๆเนี่ยผมบอกเลยว่า ยู ไอ ของ Samsung มันใช้ง่ายมากนะครับ ใช้แล้วติด เพราะว่ามันลื่นด้วย ซอฟต์แวร์ค่อนข้างลื่นนะ ไปเปลี่ยนแบตมาเนี่ยโหทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยครับ performance ต่างๆมัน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 ดีขึ้น การจับสัญญาณมันเหมือนจะดีขึ้นด้วยเนี่ย เนี่ยสัญญาณนะครับ Wi-Fi เนี่ยเต็มปี่เลยนะครับ แล้วก็พวกลำโพงลำโพงต่างๆนานานะครับ เป็นข้อดียิบย่อยเนี่ยลำโพงค่อนข้างดีมากนะ การวางลำโพงตัวสั่นอะไรต่างๆเนี่ยดีมาก แล้วก็ข้อดียิบย่อยครับ เป็น Type C พวกเนี้ยสามารถต่อไมค์อีกข้อหนึ่งก็ที่บอกก็คือว่าพอมันเป็น flagship ที่นิยมเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ มากๆเนี่ย การที่เขาจะทำ gadget ต่างๆ ให้มันรองรับเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงรุ่นพวกเนี้ยมาก่อนนะคือ Apple มันได้อยู่แล้วแต่พวก Samsung เนี่ยพวกไมค์ไมค์ที่จะต่อกับไมค์แล้วมันรองรับอย่างเงี้ย อย่างเช่นไมค์ไมค์ wireless ไมค์ต่างๆนานาที่เสียบแล้วตัวเนี้ยมันคุยกันรู้เรื่องแล้วมันรู้สึกว่าเออใช้แล้วเสียบปุ๊บใช้ได้ชัวร์ตัวเนี้ยคือกินขาดเลยนะครับ คือคุณแทบจะไม่ต้องเสี่ยงอะว่าคุณซื้อตัวท็อปนี้เสียบไมค์มันขึ้นไหมหรืออุปกรณ์ device อื่น คือเขาจะรองรับพวกนี้เลยนะครับ อย่างการต่ออุปกรณ์บลูทูธอย่างเงี้ยหูฟังอุปกรณ์บลูทูธเนี่ยมันจะเจอกันง่าย เพราะว่า device พวกนี้มันเป็น device ที่แบบว่ามันเป็นมีชื่อชื่อเสียงที่ที่ที่ค่อนข้างโด่งดังอ่ะอันนี้ก็คือแบบกรองไม่ได้เลยนะครับว่ามันต่อง่าย ก็ประมาณนี้เท่าที่เจอนะครับก็ค่อนข้างจะครบทีเดียว มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยกล้องมันจะ auto focus ช้าลงหรือบางทีมันจับปุ๊บมันไม่ติดหลายๆ คนจะเป็นทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมีอาการกล้องหลักโฟกัสไม่ติด แต่พอไปเจอช่างแม่งติดทุกทีไม่รู้เป็นอะไรนะอยู่กับเรามันไม่ติดเว้ยเฮ้ยใช้ยังไงก็โฟกัสถ่ายยังไงก็ไม่ชัดเนี่ยสังเกตอาการง่ายๆเลยเวลาคุณถ่ายอะไรเนี่ยแล้วภาพมันจะออกมาเบลอๆครับมันจะไม่โฟกัสสักที่อ่ะมันจะดูเหมือนคมก็ไม่คม ไม่คมก็ไม่ใช่ จะเบลอก็ไม่เบลอคือประมาณเนี้ยมันจะแบบจะคมไม่ง่ายๆเทียบกับมือถือรุ่นอื่น ถ้ามันคมไม่สู้มือถือรุ่นอื่นนั่นแหละระบบ auto focus มีปัญหาดังนั้นไปเคลมผมเคลมชุดกล้องตัวหลักมาใหม่ฮะทำงานได้ดีดีเลยแล้วถ่ายมาคมชัดเปี้ยเลยนะครับ การความร้อนก็ไม่ขึ้นไม่อะไรคือ มันเป็นอะไรใหม่เนาะแต่ต้องต้องบอกเลยว่าอายุขัยมันสั้นเกินไปนะฮะพวกแบตพวกนี้มันไปเร็ว หรือด้วยการที่ใช้ third party เนาะขึ้นรถรถมีหลายคัน กระแสไฟเวลาเราเสียบกับรถเนี่ยกระแสไฟมันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยเสถียรในการจ่ายไฟ หรือหัวชาร์จที่เราใช้มันไม่ใช่ของแท้นะครับมันก็ใช้ third party ไปบางตัวไม่ใช่ไม่ได้มาตรฐานหรอก แต่ว่าเวลามันชาร์จเนี่ยมันกำลังกระแสไฟมันเข้าไม่เสถียรมันมันก็มีผลทุกอย่างเรื่องนี้มันอาจจะทำให้แบบเราเราไปเร็ว แต่จริงๆ หลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้ใช้ไปสัก ห้าหก เดือนนะเวลาไม่ clean ขยะเวลาไม่อะไรเนี่ยโอ้รู้สึกว่าใช้ไปข้างนอกแล้วเครื่องมันร้อนร้อนเร็วอะไรประมาณนี้ผมไปเปลี่ยนมาเนี่ยโอ้หายเลยปัญหานั้นนะครับแบตเบิดปัญหานั้นหายเลย แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งก็คือ Ultra Wide นะครับมันก็จะมีการโฟกัสที่บางรูปเข้าบางรูปไม่เข้าบางทีต้องรีกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละคือคือคือจุดเสียคุณคุยกับช่างเลยให้เขาเปลี่ยนให้นะครับแต่ว่าตัว telephoto อ่าเลนส์ tele เลนส์ periscope เนี่ยผมไม่เจอปัญหานั้นนะครับอ่าแต่เลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide เนี่ยน่าจะเจอกันนะครับกล้องหน้าไม่มีปัญหาเลยนะฮะนี่คือข้อเสียข้อที่ข้อที่สองคือแบตเตอรี่ครับมันวาร์ปวาร์ปคืออะไรให้คุณชาร์จแบตไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะลดเร็วมากถึง เก้าสิบ มันจะลดแบบเร็วเลยแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยซัมซุงเนี่ยเขาจะทำอัลกอริทึมมามันมันลดเร็วก็จริงสมมติว่าเราชาร์จไว้ร้อยใช่ไหมใช้นิดนึงปุ๊บแม่งลดเหลือ เก้าสิบเก้า แต่ว่านั้นไม่ใช่ว่าแบตมันมันเสื่อมนะครับคือซัมซุงเขาทำอัลกอริทึมไว้ประมาณนั้นนะครับบางตัวอย่าง Xiaomi เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อึดมาก เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด โคตรอึดแบตแทบไม่ลดเราจะรู้สึกว่าแบตมันอึดแต่พอมา แปดสิบ ลงมาแม่งลดเร็วอะไรเงี้ยแต่ซัมซุงจะทำลดเร็วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สังเกตว่าเราถอดปลั๊กปุ๊บเล่นไม่กี่นาทีปุ๊บลดเหลือ เก้าสิบเก้า อะไรเงี้ยแต่แบตวาร์ปมันคืออะไรแบตวาร์ปคือมันลดเร็วกว่านั้นคือพอ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้าปุ๊บพอ เก้าสิบ มันเริ่มอึดใช่ไหมแล้วมันจะจับทางอีกทีหนึ่งตอนประมาณเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะลดเร็วเลยปุ๊บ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 ศูนย์หรือไม่นั้นอย่าง ยี่สิบสอง Ultra มันจะวาร์ปเลยครับอย่างเช่นเหลือสักห้า ห้าปุ๊บวาร์ป สาม สอง หนึ่งปุ๊บโอ้โหรีบนะครับประมาณนั้นนี่คือแบตวาร์ปอันนี้ก็บอกเขาว่าแบตเสื่อมแล้วพี่แบบเปอร์เซ็นต์มันลดอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยให้เขาไปลองใช้ดูเขาก็จะรู้นะครับจริงๆสังเกตจากหนึ่งเครื่องร้อนสองเวลาชาร์จเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จช้าบ้างเข้าช้าบ้างอะไรเงี้ยอุณหภูมิอุณหภูมิมันเกี่ยวหมดแล้วก็การเล่นเนี่ยมันก็จะวาร์ปแบบที่ผมบอกไปนะฮะมันก็จะวาร์ปนะฮะมันชอบวาร์ปก็เปลี่ยนได้นะครับข้อนี้ก็คือข้อพิจารณาดีกว่าบางคนไม่เจอแต่ผมเจอผมไปเปลี่ยนก็คือจบนะฮะเขาเคลมง่ายก็เหมือนก็ได้เครื่องใหม่เลยนะเครื่องนี้นะแล้วก็ขอบเครื่องครับลอก เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยผมไม่เจอนะครับเพราะมันเป็นสีน่าจะเป็นสีโครเมียมอยู่แล้วนะถ้าเป็นสีดำสีอะไรผมว่าโดนอันนี้มันเป็นสีดำโดนไปแล้วฮะยี่สิบสอง Ultra ไม่ได้ไปขูดขีดมันลอกตามการใช้งานมันตามอายุไขของของเขาที่เขาทำมาซึ่งอันนี้ก็เออมันก็น่าบ่นมีอยู่ในประกันรีบไปเคลมผมก็จะไปเคลมเนี่ยขอบเครื่องลอกเงี้ยก็ไปเคลมแต่ เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra มันเป็นสีเงินไม่โดนนะฮะไม่โดนลอกมีแต่รอยเท่านั้นนิดนึงเวลาคุณใส่เคสคุณหาซื้อเคสเนี่ยไม่ว่าคุณจะใส่เคสอะไรนะครับผมบอกเลยว่าคุณเป็นรอยอยู่ดีขอบเครื่องอันนี้ผมต้องถอดแบบเนี้ยใช้จริงๆว่าจะไปติดฟิล์มนะครับไปติดฟิล์มแล้วก็หาเคสที่มันคุมตรงมุมแค่นั้นไม่ต้องคุมทั้งหมดอ่ะไม่งั้นขอบเครื่องแม่งเป็นรอยหมดนะครับเป็นขี้ดงขี้ดินเป็นรอยเกลือเป็นมันติดหมดนะครับเราออกยากมากออกต้องใช้น้ำยาขัดแล้วก็เป็นรอยแบบฝังเข้าไปอ่ะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆมันขูดๆขีดๆเนี่ยเยอะแยะอันนี้คือไม่ได้ไปไปโดนอะไรเลยนะมันเป็นโดยอัตโนมัติซึ่งทุกแบรนด์มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น Apple น่ะเนี่ย Apple ไม่เป็นนะเพราะว่าผมใช้เคสแบบนี้เป็นยางยางแบบดีๆเลยนะฮะเนี่ยยางยางแบบดีๆเนี่ยมันก็จะนุ่มนิ่มนะครับเวลามันโดนฝุ่นประกบกับตัวเครื่องอ่ะฝุ่นมันก็จะไปประกบด้านเคสแทนเพราะมันนุ่มเนาะแต่ถ้าเป็นเคสที่มันแข็งมันก็จะดันติดกับตัวเครื่องไงเครื่องมันก็จะเป็นรอยขีดได้เวลาเราชักเข้าชักออกเนี่ยมันจะมี gap ของการเลื่อนได้ของเคสอ่ะมันจะเลื่อน เล็กๆน้อยๆก็เป็นนะฮะนี่คืออีกเรื่องหนึ่งข้อที่สี่ครับใช้งานพวก Instagram พวกเนี้ยมันจะไม่ชัดคือจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นข้อเสียของ Android ทุกรุ่นนะครับมันไม่ใช่เป็นที่เครื่องนะครับมันเป็นที่แอปแต่ Samsung เนี่ยแก้เกมโดยการไป co Instagram เลยจะสังเกตว่ามีพักหนึ่งเนี่ย Samsung จะใส่ Instagram ไว้ในแอปกล้องเลยครับคือจะถ่าย story คุณเข้ามาแอปกล้องของ Samsung ได้ ได้เลย แล้วก็เลื่อนเป็น Instagram มันจะมีสำหรับ Instagram ถ่ายลงเลย มันจะชัดมาก แต่ว่าน่าจะหมดสัญญาครับ โดนถอดแล้ว ฉะนั้นถ้าเป็นการถ่าย story ยังไงก็ไม่ชัดเท่า iPhone นะครับ แล้วก็การใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็มีอาการกระตุกกว่า iPhone เล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมันจะไม่รู้ว่าคุณจะเจอเอฟเฟกต์ไหนแหละ แต่จะมีสักเอฟเฟกต์หนึ่งที่ใช้แล้วมันจะกระตุกกับ iPhone iPhone เนี่ยจะลื่น smooth เลย คุณดูเลยคุณถ่าย Instagram ผ่านมือถือเนี่ยสองสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นของ Android เนี่ยมันจะกระตุก ไม่ใช่มันกระตุกแบบรับไม่ได้แต่มันจะกระตุกแบบงึกงักๆอ่ะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่ smooth ไอ iPhone มันจะ smooth เลย ข้อที่ห้าครับการจับสัญญาณเนี่ยเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆตอนแรกโหมันจับดีจับแรงมากเลยใช้ไปเรื่อยเนี่ยมันเริ่มจับได้อ่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่หรือเปล่าเนี่ยอย่างจับ Wi-Fi เนี่ยเห็นไหมขีดเต็มสัญญาณเต็มอะไรเงี้ยอันนี้คือต้องไปลองกันอีกทีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนแบตมาเนี่ยเอ้ย Wi-Fi อะไรก็จับดีใช่ไหมคุณจะสังเกตว่าเวลาคุณซื้อซัมซุงตอนแรกมันก็ยังจับดีอยู่นะพอใช้ไปสักพักเนี่ยมันเริ่มแบบแบตมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มแบบไปแล้วอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่แบตมันไปเร็วจริงนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยผมว่ามันไปเร็วไม่รู้เพราะด้วยอะไรนะแต่หัววงหัวเว่ยเนี่ยเขาก็อยู่นานนะอยู่กันปี สอง ปีแบตก็ไม่เป็นไรนะครับพวกนี้คือหัวเว่ยเสถียรเรื่อง cell cycle แบตเรื่องการใช้พลังงานแบตพวกนี้เสถียรมากหัวเว่ย vivo อย่างเงี้ย Apple ก็เสถียรจะสังเกตว่า Apple เนี่ยไม่ไม่ต้องชาร์จเร็วอะไรมากมายนะครับแต่การใช้งานเนี่ยมันเสถียรแบตผมยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยเนี่ยจะใช้ปีหนึ่งยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับข้อที่หกครับการเล่นเกมเนี่ยถ้าเทียบกับมือถือด้วยกันตอนที่เปิดตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้สู้เขาได้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนเปิดตัวตอนนั้นเนี่ยมันมันเล่นได้ดีมากมันเปิดกราฟิก frame rate อะไรได้สูงนะครับแต่ด้วย chipset มันก็ยังยังเป็นรองอันนี้ต้องบอกเลยว่าการเล่นเกมเนี่ยถ้าเล่นเกมทั่วไปครับเล่นเกมลื่นๆสบายๆแล้ว อาร์ โอ วี พวกนี้ให้คุณไปปิด จี โอ เอส ปิด Game Optimizing Service แล้วก็ปิด Game Launcher ไปให้เครื่องมันทำงานโดยอัตโนมัติไม่ต้องมีโปรแกรมพวกนี้มาคอยบังคับว่าเวลา ซี พี ยู เวลา จี พี ยู คุณทำงานสูงมันจะบังคับควบคุมอุณหภูมิพวกนี้มันทำให้เกมมันกระตุกและ frame rate มันตกไปปิดให้หมดพวกนี้นะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดข้อเสียก็คือการชาร์จนะครับชาร์จได้แค่ยี่สิบห้าวัตต์ช้านะครับแต่อัลกอริทึม Samsung นะยี่สิบห้ากับสี่สิบห้าไม่ต่างกันถ้าชาร์จศูนย์จนเต็มนะต่างกันไม่ถึงห้านาทีถึงสิบนาทีแต่ถ้าชาร์จศูนย์ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะช้าไงบางคนรีบใช้ใช้ไปนู่นไปนี่ชาร์จครึ่งชั่วโมงพอไปเที่ยวครับชาร์จครึ่งชั่วโมงมันสู้แบรนด์อื่นไม่ได้แบรนด์อื่นมันหกสิบเจ็ดวัตต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ชาร์จแป๊บเดียวไอ้เหี้ยห้านาทีแม่งขึ้นไปสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะสุดยอดนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันยังช้าอยู่แต่ว่าถ้าพวก reverse charge มันมีอยู่แล้วนะครับของ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มีมาให้ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับตัวท็อปของเขานี่คือข้อเสียนะครับคิดออกแค่ประมาณเท่านี้แหละนอกนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรก็ happy ดีนะครับใช้งานแบบดูดีนะเห็นไหมสีนะของตั้มน่าจะสีดำของผมสีนี้มันไม่ลอกนะฮะถ้าสีเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถอดเคสใช้มีแต่คนถามว่าเฮ้ยมันดูแตกต่างจากรุ่นอื่นมันดูมีเอกลักษณ์มันดูดีนะครับเพราะมันเป็นสีแบบเนี้ยมันดูดีมากเลยนะ อ่าเอาง่ายๆตั้งแต่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนชุดกล้องมาครับผมใช้แล้วผมค่อนข้างมีความสุขลำโพงมันก็ดีกว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ด้วยนะครับอะไรที่มันตอบโจทย์ด้านมัลติมีเดียมันเต็มอยู่แล้วอ่ะคือต่อให้ตัวใหม่มาก็ยังสู้มัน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 ยากนะนะครับไม่ต้องเคลมตัวเลขเยอะครับเอาการใช้งานจริงๆอ่ะผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะแต่มันก็จะมีจุดที่ผมบอกไปอ่ะมันเสียบ้างคุณต้องไปซ่อมไปเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้บ้างนะครับถามว่ามันยังน่าซื้อไหมผมบอกเลยว่าน่าซื้อมากนะครับซื้อมาเนี่ยคุณต้องเช็คประกันดีๆนะครับเผื่อคุณเอาไปเคลมเรื่องกล้องเรื่องแบตเรื่องอะไรพวกนี้บ้างนะครับจอก็ตามนะครับของผมปี ปีนึงไม่ถึงนะมั้งจอยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้สบายๆเลย อ่ะ นี่ก็คือ หนึ่ง ปีกับการเจอข้อดีแล้วก็อาการของมัน แล้วก็ยังเทียบกับตัวใหม่ เดี๋ยวรีวิวเต็มช่องใหญ่ผมทำเอาไว้ วี เอส กัน สอง รุ่นนี้ระหว่างปีใหม่นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็ต้องขอลากันไปก่อน เครื่องนี้ก็ต้องปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมทำรีวิวเสร็จผมปล่อยผมเคลมมาหมดเลยนะครับ เหมือนได้เครื่องแบบได้แบบได้อะไรใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ